ตอนพิเศษ เส้นทางสู่การพักผ่อน หลังการต่อสู้อันยาวนานกับมังกรแห่งความมืดและการฟื้นฟูสมดุลของโลกหยุนซือหลงและหลานอิงวิตัดสินใจหยุดพักการเดินทางเพื่อเติมพลังและสำรวจความสงบสุขในสถานที่เงียบสงบ หมู่บ้านแห่งสายลม ทั้งสองเดินทางมาถึงหมู่บ้านเฟิ่งหลิวหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตเรียบง่ายและอบอุ่นหยุนซือหลงและหลานอิงอวีได้รับการต้อนรับด้วยน้ำชาอุ่นๆและขนมพื้นบ้าน เจ้ารู้ไหมบางทีความสุขก็จะอยู่ในสิ่งเล็กๆรอบตัวเราหลานอิงอวีกล่าวพร้อมจิบชาอย่างสบายใจ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจะรู้สึกดีขนาดนี้หยุนซือหลงตอบพร้อมยิ้ม การสอนเด็ก ฮ่าฮ่า ระหว่างที่พักอยู่ในหมู่บ้านเด็กๆที่นี่แสดงความสนใจในพลังของหยุนซือหลงพวกเขารวมตัวกันขอให้เขาสอนวิธีควบคุมพลัง ท่านพี่หลงสอนพวกเราทำลูกไฟเหมือนที่ท่านทำได้สิเด็กคนหนึ่งตะโกนขึ้น หยุนซือหลงหัวเราะก่อนตอบว่า ลูกไฟอาจจะยากไปสำหรับตอนนี้แต่ข้าจะสอนวิธีเรียกลมมาก่อน เขาแสดงวิธีเรียกลมเล็กๆให้เด็กๆดูเด็กๆต่างลองทำตามและหัวเราะสนุกสนานเมื่อสายลมเบาๆเริ่มหมุนรอบตัวพวกเขา งานเทศกาลกลางหมู่บ้าน คืนสุดท้ายก่อนออกเดินทางหมู่บ้านเฟิ่งหลิวจัดงานเล็กๆเพื่อขอบคุณหยุนซือหลงและหลานอิงอวีชาวบ้านประดับประดาหมู่บ้านด้วยโคมไฟหลากสีและจัดการแสดงดนตรีพื้นบ้าน หยุนซือหลงที่มักจะจริงจังกลับยอมเข้าร่วมการละเล่นพื้นเมืองอย่างเกมปาลูกดอก ข้าพนันเลยว่าเจ้าจะยิงพลาดทุกดอกหลานอิงอวีหยอกล้อ เจ้าคอยดูเถอะข้าจะชนะและเอารางวัลนั้นไปให้เจ้าหยุนซือหลงกล่าวพร้อมยิงลูกดอกแรก ช่วงเวลาแสนสงบสุข หลังจากงานเทศกาลจบลงทั้งคู่เดินขึ้นเนินเขาเพื่อชมท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เจ้าคิดว่าหลังจากนี้ชีวิตเราจะสงบสุขได้ไหมหลานอิงอวีถามเสียงเบา บางทีเราอาจต้องต่อสู้กับปัญหาใหม่ๆแต่ข้าคิดว่าถ้ามีเจ้าคอยอยู่เคียงข้างข้าก็พร้อมเสมอหยุนซือหลงตอบ ทั้งสองมองดวงดาวเงียบๆด้วยความรู้สึกอบอุ่นในใจ สัญญาแห่งการเดินทางครั้งใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ลาจากหมู่บ้านเฟิ่งหลิวพร้อมคำสัญญาที่ให้กับชาวบ้านว่าจะกลับมาเยี่ยมอีกครั้ง การเดินทางของเราไม่เคยสิ้นสุดจริงๆใช่ไหมหลานอิงอวีถามพร้อมรอยยิ้ม ไม่หรอก เพราะทุกก้าวที่เราเดินมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่หยุนซือหลงตอบก่อนก้าวออกไปบนเส้นทางใหม่ที่รออยู่